วันนี้เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นเครื่องที่ 2 ที่เราจะจัดส่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่อง ใส่ไปไว้ให้ในหม้อไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำ ตัวนี้จะเป็นสายสำหรับคีบแบตเตอรี่นะครับ เราจะเช็คให้ดูว่าแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้สมบูรณ์ พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ ต้องแกะก่อนใช้งานนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กระดาษ โดนความร้อนและความชื้นในการทำป๊อปคอร์นจะทำให้กระดาษแกะออกยากมากครับ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านตัวนี้ ส่วนแบตเตอรี่ก็คือมีสายพ่วงชุดเมื่อกี้ให้ครับ ก็คือเสียบให้ดูแล้ว แดงบวกดำลบ เวลาคีบก็คีบ ที่แบตเตอรี่ก็คือมาคีบที่ขั้วแดงบวกดำลบเหมือนกันครับ ใช้แบต 12 โวลต์ แบตเตอรี่เน้นเลยว่าห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีนะครับ การทำงานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาขวามือ 220 โวลต์ตามตัวเลขครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกันครับ ไฟแสดงสถานะสีแดง มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาซ้ายมือ ตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ ถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ก็ไม่ต้องคีบครับ ดึงออกไปเลย เก็บไว้สำรองไว้เผื่อฉุกเฉินได้ ก็โยกมาที่ไฟบ้านอย่างเดียว การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก ตัวนี้ดึงออกได้ง่ายๆเลย แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวชุดมอเตอร์ห้ามล้างน้ำ ชุดนี้ทางร้านรับประกันให้1ปีนะครับสำหรับชุดมอเตอร์ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็ยกล้างเหมือนภาชนะทั่วไป สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท 100% ครับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด แล้วก่อนใช้งานก้มลงมาดูตรงนี้นิดนึงครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เห็นไหมว่าเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ครับ ก่อนใช้งานก็เซตช่องอากาศให้สุดแบบนี้ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ กรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ดู เปลวไฟจะเปลี่ยนสีเป็นเปลวไฟส้มๆลอยๆแบบนี้เลย ปรับช่องอากาศให้สุดก็ได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าต้องใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ ไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้ โอเคครับ